ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงด่วนเลยนะมาดามแป้งประกาศสัญญาฉบับใหม่มาซาดะ อิชิอิอย่างเป็นทางการแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยกันนี้เฮกันทั้งประเทศนะฮะเมื่อทางมาดามแป้งจัดให้สมาคมต่อสัญญายาวอิชิอิ2 ปีครึ่งไปเลยซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศข่าวดีหลังยืนยันบรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของมาซาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยออกไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญายาว2 ปีครึ่งหรือว่าจนจบศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบสุดท้ายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 69 ซึ่งมาดามแป้งเป็นคนเลือกนะฮะกุนซือชาวญี่ปุ่นเข้ามา คุมทัพด้วยตนเองในช่วงที่ยังเป็นผู้จัดการทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนก่อนจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่กาตาร์เมื่อพาทีมผ่านเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยผลงานในรอบแบ่งกลุ่มดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ทำให้ล่าสุดนั้นตัดสินใจมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทีมอีก 2 ปีครึ่ง เพื่อการทำงานที่ต่อเนื่องและก็พร้อมมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาทีมชาติไทยชุดU23 ปีกันอีกด้วยหลังต้องการจะให้รูปแบบการเล่นเป็นไปแนวทางเดียวกันและก็ผลักดันผู้เล่นจากทางชุดU23 ปีขึ้นสู่ชุดใหญ่ในอนาคตในครั้งนี้ให้จงได้โดยโปรแกรมต่อไปของทางด้านของมาซาดะ อิชิอินะฮะเตรียมพบกับทางทีมชาติไทยไปเยือนกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 3 วันที่ 11 มีนาคมเวลา 18 นาฬิกาที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านในวันที่ 16 มีนาคมเวลา 19:30 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีทั้ง 2 นัดในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเจอกฎใหม่ ACL บอกได้เลยว่าไทยนั้นยืนหนึ่งซึ่งงานนี้นะผมทางด้านของหลังจากที่มีการประกาศโควต้าทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลระดับทวีปเอเชียในปี 2024 ซึ่ง AFC ได้มีการปรับระบบการแข่งขันถ้วยเอเชียใหม่ด้วยการแบ่งออกเป็น 3 ระดับชั้น คือระดับ Tier 1ถ้วยใหญ่สุด AFC Champions League Tier 2 การแข่งขัน ACL ระดับ 2 และ Tier 3 เทียบได้กับการแข่งขัน AFC ครับซึ่งไทยยืนหนึ่งของอาเซียนคว้าโควต้า Tier 1ได้มากถึงจำนวน 1+1 และก็ Tier 2 จำนวน 1+0 โดยเวียดนามไม่ได้โควต้าเข้าร่วมการแข่งขันระดับ Tier 1เลยแม้แต่ทีมเดียว ซึ่งความรู้สึกของอาเซียนหลังเจอกฎใหม่ของ ACL บอกได้เลยว่าไทยยืนหนึ่งในครั้งนี้ คอมเมนต์แรกก็บอกว่ายินดีกับไทยและก็มาเลเซียด้วยจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เหมาะสมเบอร์หนึ่งอาเซียนอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา ลีกไทยแข็งแกร่งมากเลยนะเหมาะสมที่สุดนะคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์จำนวน3ทีมคอมเมนต์ต่อมาคะแนนคำนวณอย่างไรคอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลอินโดดีที่สุดแล้วคอมเมนต์ต่อมาฟิลิปปินส์ประเทศแห่งบาสเกตบอล คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียควรจะเป็นอันดับที่4นะ คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียและก็เวียดนามไม่มี ACL สำหรับฤดูกาลนี้เปรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาผู้ที่อยู่นอก10อันดับแรกควรจะตกชั้นไปดิวิชั่น2ดีกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียกำลังประสบปัญหาเวียดนามเองก็พร้อมจะเอาชนะพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อมาสโมสรกัมพูชาดีกว่าสโมสรอินโดนีเซียในครั้งนี้อีกบรเนี่ยคอมเมนต์ต่อมามาเลเซียและไทย top five แห่งเอเชียในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาลีกที่ดีที่สุดในโลกหมายเลข11เลยนะคอมเมนต์ต่อมาหวังว่าปีหน้าลีกของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆและทีมชาติของเราจะดีขึ้นด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาออสเตรเลียเอเชียเดียวในวงการฟุตบอลในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยออสเตรเลียจากชาวอินโดนีเซียและก็โชคดีนะมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาฉันหวังว่าสโมสรในกัมพูชาจะได้เล่น ACL Champions League และก็ AFC Cup คอมเมนต์ต่อมา10 อันดับดีที่สุดในอาเซียนจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาอันดับ 1-10 คือสุดยอดแห่งเอเชียยินดีด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาเจ๋งมากที่ได้เห็นอันดับของมาเลเซียบอกได้เลยในครั้งนี้สูงมากๆจริงๆเป็นว่างานนี้นะผมก็ทางด้านของแฟนบอลเวียดนามก็บอกว่าน่าเสียดายจริงๆที่พวกเขานั้นไม่ได้เข้าไปถึงโควต้าในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ๋งสุดจากอาเซียนรุ่งรัฐภูมิจันทึกแข้งไทยขึ้น top five ของเอเชียเลยนะ โดยกันนี้รั้ง top five ของดาวซัลโวเมื่อทางรุ่งรัฐภูมิจันทึกนะฮะเจ้าของฉายาบล็อกเมนไทยแลนด์หนึ่งเดียวจากไทยที่สร้างผลงานกระหึ่มเอเชียหลังพาทีมทรูแบงคอกผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ACL Champions League ได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์โดยการนี้รุ่งรัฐภูมิจันทึกแนวรุกไทยได้กลายเป็นนักเตะจากอาเซียนที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดอยู่ที่ 6 ประตูแบ่งเป็น 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์รั้งท็อปดาวซัลโวอันดับที่ 5 ศึก ACL ในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะผมบอกแล้วนักเตะไทยเก่งทุกคน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ TFR สื่อคำนวณค่าสัมประสิทธิ์ระดับโลกเปิดอันดับล่าสุดของ T2 ของไทยบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งกว่าลีกสูงสุดเวียดนามซะอีกนะโดยงานนี้ลีกรองไทยแกร่งกว่าวีลีกซึ่งทีมฟอร์มแรงกิ้งหรือว่า TFR สื่อคำนวณค่าสัมประสิทธิ์ระดับโลกเปิดเผยล่าสุดนะฮะว่าไทยลีก2ลีกรองของประเทศไทยแข็งแกร่งกว่าวีลีกลีกสุดด้านของเวียดนามซะอีกโดยไทยลีกถูกจัดอันดับให้อยู่ในที่อันดับที่ 171 ของโลกมีความแข็งแกร่งเป็นอันดับที่ 17 ของทวีปเอเชียในขณะที่ T2 ลีกรองของบ้านเรา TFR คำนวณคะแนนอันดับอยู่ที่ 240 ของโลก อันดับที่ 31 ของทวีปเอเชียในครั้งนี้ ซึ่งมีอันดับลีกแข็งแกร่งกว่าวีลีกลีกส่วนด้านเวียดนามที่ถูกจัดอันดับเอาไว้อยู่ที่ 250 ของโลก ซึ่งค่าสัมประสิทธิ์ตามหลังที่ 2 ของไทยอยู่มากถึง 10 อันดับนะฮะ และห่างจากทางด้านของที่ 1 ลีกสูงสุดของทางไทยมากถึง 109 อันดับเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ถ้วยนี้ GU จองนะ รุ่งเนวินลั่นบุรีรัมย์พร้อมสู้เต็มที่กับทางบางกอกอย่างแน่นอน บอสใหญ่ทัพปราสาทสายฟ้าเผยรอบน็อกเอาท์ทีมจะมาประมาทไม่ได้เด็ดขาด เพื่อจะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป ในขณะนี้ท่านประธานเนวินชิดชอบนะฮะประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้เผย ก่อนที่ทีมจะออกไปเยือนบางกอก FC ในศึกช้าง FA คัพ 2023 รอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยลุงเนได้เปิดเผยได้ว่าถ้วยนี้ GU จอง เดินหน้าไม่มีผ่อน จะถ้วยไหนรายการใดก็สำคัญทุกถ้วย ทุกรายการสำหรับบุรีรัมย์ในครั้งนี้ เพราะเราเองนั้นรู้ว่าทุกนัดที่ลงสนามการแข่งขัน มีความสำคัญต่อหัวใจของแฟนบุรีรัมย์ไม่น้อยไปกว่ากันชัยชนะก็คือสิ่งที่แฟนๆต้องการถ้วยรางวัลคือเป้าหมายที่แฟนๆอยากจะได้มาชื่นชม บุรีรัมย์ไม่เพียงแต่ต้องการชัยชนะและถ้วยรางวัลเท่านั้น ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น เราเองนั้นต้องไม่ทำให้แฟนบุรีรัมย์ผิดหวัง เกมการแข่งขันรอบ 16 ทีมรายการช้าง FA คัพวันนี้จึงต้องนะฮะ เล่นเต็มที่กับทุกนาที และจะประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว เพราะนี่คือเกมน็อกเอาท์แพ้คัดออก เราพลาดไม่ได้เลยนะ ต้องใส่ใจมีสมาธิเต็ม 90 นาที และต้องปิดเกมให้ได้ภายใน 90 นาที เพราะเรานั้นยังคงมีเกมใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าของช้างอารีนาวันที่ 3 มีนาคมที่จะถึงนี้ แม้จะอยู่ในคนละลีกนะฮะแต่เมื่อลงสนามแล้วบางกอก FC ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ให้เกียรติและให้ความเคารพและจ้องจัดเต็มในฐานะมืออาชีพในครั้งนี้ที่สุดแล้ว เพราะเราทุกคนนั้นต้องการชัยชนะ และเพราะเรามีภารกิจรักษาแชมป์ช้าง FA คัพให้อยู่คู่กับทางช้างอารีนาให้กับทางด้านแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเกมการแข่งขันในวันนี้สนุกอย่างแน่นอนเป้าหมายของบุรีรัมย์นั้นยังคงเหมือนเดิมคือ3แชมป์และเราจะไม่ยอมพลาดในครั้งนี้วันนี้จึงต้องรวมใจกันไปสู้ส่งใจไปเชียร์กันให้เต็มกลางสนามที่สนามบางมดสเตเดียมเพื่อที่จะก้าวต่อไปสู้รอบต่อไปของช้าง FA คัพมาร่วมกันสร้างสถิติใหม่กรุยทางเข้าสู่เส้นทางแห่งแชมป์ช้าง FA คัพสมัยที่ 7 ให้กับทางด้านบุรีรัมย์เชียร์ไปด้วยกันเพราะเรานั้นหัวใจเดียวกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมใจคนล่าแชมป์สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทางด้านบุรีรัมย์นะฮะจะออกไปเยือนบางกอก FC วันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกาที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดในครั้งนี้นั่นเองนะก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ GU กันด้วยครับและนี่ก็เป็น ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ